สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ น้ำท่วมโรงเรียน สามีนุ้ยสุจิรากลุ้ม น้ำท่วมโรงเรียนสูงกว่าปีก่อน ใช้เรือเป็นยานพาหนะ สามีนุ้ยสุจิรา เป็นกลุ้ม น้ำท่วม โรงเรียนนานาชาติอีกแล้ว บอกปีนี้สูงกว่าปีที่แล้ว จนต้องเอากระสอบทรายมากั้นและใช้เรือเป็นยานพาหนะ เมื่อช่วงเดือนตุลาคมปี 2564 โรงเรียนไทยอินเตอร์เนชั่นแนลสคูล TIS โรงเรียนนานาชาติธุรกิจของครอบครัวปอน ชยพล สามีของนักแสดงสาวนุ้ยสุจิรา น้ำท่วมสูงหนักส่งผลกระทบให้โรงเรียนได้รับความเสียหาย ล่าสุดปีนี้ 2565 โรงเรียนเจอเหตุน้ำท่วมอีกแล้ว จากเหตุการณ์ฝนตกหนักติดต่อกันหลายชั่วโมง เมื่อวานช่วงเย็นส่งผลให้น้ำท่วมเข้าพื้นที่ในโรงเรียน จนต้องเอากระสอบทรายมากั้นและใช้เรือเป็นยานพาหนะ โดยปอนชยพลสามีนุ้ยสุจิราโพสต์ภาพโรงเรียนที่ได้รับความเสียหาย พร้อมเล่าเรื่องราวว่าท่วมแล้วจ้า วันนี้สูงกว่าปีที่แล้วอีก พายเรือกันได้เลยทีเดียว ท่ามกลางเพื่อนแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจอาทิสู้ๆค่ะ สู้ๆนะปอน เตรียมให้พร้อม 24 ชั่วโมง โอ้ again เรือที่ซื้อมาได้เวลาใช้แล้ว ซึ่งเมื่อวานวันที่ 3 ตุลาคม 65 ผู้บัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติแจ้งว่า กรมอุตุนิยมวิทยาในช่วงเดือนตุลาคมถึงธันวาคม 2565 ประเทศไทย ยังคงต้องเฝ้าติดตามพายุลูกใหม่ หมุนเขตร้อน ที่คาดว่าอาจจะเกิดขึ้นโดยมีผลกระทบภาคใต้ตอนบน ถึงภาคใต้ตอนกลาง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องประสานข้อมูลการดำเนินการอย่างใกล้ชิด เพื่อเตรียมการบริหารจัดการรองรับสถานการณ์น้ำท่วมที่อาจจะเกิดขึ้น รวมถึงการเตรียมการเพื่อดูแลพี่น้องประชาชน ให้ได้รับผลกระทบน้อยที่สุด ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากคมชัดลึกออนไลน์ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ